ท่านผู้ชมคะนี่ค่ะเป็นข้าวลดโลกร้อนนะคะจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะที่คุณจะได้รับเมื่อคุณเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากนะคะตั้งแต่วันที่ห้ามิถุนายนซึ่งเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกค่ะเอ๊ะแล้วการทำนาเนี่ยมันเกิดปัญหาโลกร้อนเหรอแล้วมันจะช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อย่างไรนะคะสี่เทคโนโลยีค่ะอย่างเช่นการปรับพื้นที่นาด้วยเลเซอร์ให้ราบเรียบนะคะการจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งการใช้ปุ๋ยในปริมาณที่เหมาะสมและที่สำคัญคือไม่เผาตอซังข้าวนะคะซึ่งชาวนานะคะจะลดต้นทุนการผลิตที่สำคัญมากๆคือช่วยลดภาวะโลกร้อนค่ะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับข้าวลดโลกร้อนกันค่ะ
อันนี้เป็นความร่วมมือที่กรมส่งเสริมการเกษตรร่วมกับกรมการข้าว และก็ จี เอส แซด ของเยอรมันนะครับในการที่ให้เกษตรกรนั้นผลิตข้าวลดคาร์บอน อย่างเช่น เรื่องของการปรับแปลงนา เรื่องของการใช้เทคโนโลยีการผลิตข้าวแบบเปียกสลับแห้ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปลงใหญ่สมัยใหม่ข้าวเดิมบางเนี่ยนำร่องในการทำผลิตข้าวตามแนวทางนี้ จึงเกิดเป็นผลผลิตนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐเอกชน
การปลูกข้าว มันต้องมีน้ำขังซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะก๊าซมีเทนกรมการข้าวได้นำใช้การจัดการน้ำแบบเปียกสลับแห้งในพื้นที่ชลประทานเกษตรกรให้ความสนใจเพราะว่าจะสามารถลดต้นทุนได้ โดยเฉพาะเรื่องของการสูบน้ำเข้าไปขังในพื้นที่แล้วก็ปล่อยให้แห้งเองโดยธรรมชาติช่วงที่น้ำแห้งก็จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยอัตโนมัติสามารถลดต้นทุนได้ลดก๊าซเรือนกระจกได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
พามาคุยกับตัวจริงเสียงจริงนะคะเป็นชาวนาที่ผลิตข้าวลดโลกร้อนนะคะล็อตนี้เลยค่ะที่จะมามอบให้กับผู้ที่เติมน้ำมันที่บางจากนะคะเป็นกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่จากอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีทำจริงยากไหม
ไม่ยากค่ะ ใช้เทคโนโลยี สี่ปบวกหนึ่ง ไอ พี เอ็ม ค่ะ ก็เริ่มกันปที่หนึ่งก็คือการปรับพื้นที่ให้ราบเรียบสม่ำเสมอทั่วกันทั้งแปลงค่ะ ลดการใช้น้ำ ลดค่าน้ำมันสูบน้ำค่ะ ก็จะช่วยให้ต้นข้าวแข็งแรงปที่สองก็คือใช้วิธีเปียกสลับแห้ง ก็จะลดการใช้น้ำลงอย่างน้อย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลดการใช้น้ำด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้ต้นข้าวแข็งแรงที่สำคัญนะคะ เมื่อต้นข้าวแข็งแรงอะค่ะ ก็จะส่งผลทำให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญก็จะช่วยลดเรื่องของการเกิดก๊าซมีเทนค่ะ ที่ส่งผลต่อเรื่องสภาวะโลกร้อนค่ะปที่สามก็จะเป็นในส่วนของการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ช่วยลดต้นทุนปที่สี่ก็คือการแปรสภาพตอซังฟางข้าว หรือว่าลดการเผา เราก็จะใช้วิธีไถกบตอซังฟางข้าวค่ะ
ไม่เผาตอซังนั่นเอง
ค่ะ
ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะสำหรับการทำนาได้แล้วมันช่วยเพิ่มผลผลิตไหม
เพิ่มค่ะ เมื่อก่อนผลผลิตก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ พอเราปรับเปลี่ยนวิธีการทำนา ก็ทำให้เพิ่มผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าร้อย กิโลกรัมถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ
อันนี้คือข้าวลดโลกร้อนนะคะ
G I Z, we support uh, on behalf of the German government and financed by Germany and the U K, the Thai government in its approaches towards sustainable rice farming. Sustainable rice farming, we've all come to know, is, uh, is extremely important. Uh, it can help uh, to reduce greenhouse gas emissions from rice farming, and it can do so reducing it by thirty percent um, through adopted um, water management in particular, um, and the project that is doing that, the Thai Rice Nama project.
ท่านผู้ชมคะตั้งแต่วันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นต้นไปนะคะ ห้า มิถุนายนปีนี้นี่ค่ะ มาเติมน้ำมันที่บางจากจะได้ข้าวลดโลกร้อนนะคะ
เริ่มวันสิ่งแวดล้อมโลกนะฮะวันที่ ห้า ถึง สามสิบ มิถุนายน หรือจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับ เมื่อลูกค้าเติมน้ำมันบางจาก เก้าร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้รับข้าวลดโลกร้อนนะครับ น้ำหนัก สองร้อย กรัม หนึ่งถุง เฉพาะที่ปั๊มในเขตกรุงเทพมหานคร แล้วก็เฉพาะปั๊มที่ร่วมรายการนะครับ การที่บางจากเข้าร่วมโปรแกรมนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการเชิญชวนให้ลูกค้าบางจากเนี่ยมีส่วนในการช่วยลดโลกร้อนไปด้วย
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ารู้จักกับ InnoPower ค่ะ